ไปหาเพื่อนๆดีกว่า แค่นี้งานฉันก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เฮ้ยนี่เลย Engineer นี่อะไรนี่ เฮ้ยหยุดการกระทำของเจ้าซาเฮวี มีปัญหาอะไรหรือ แกนี่แหละปัญหา ห้ามแตะต้องอะไรทั้งสิ้น โอ้วิ เนื้อมันเสียงอะไรนะ แย่แล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ออกไปจากแลบของฉัน
เมา
ดีโมแมน
เออ
นายกำลังทำอะไรอยู่
นี่ไงเราเสพติดแล้วมือ
โอ้ไม่นะเหล้ามันเป็นสิ่งไม่ดี โอ้ของดีของดี เด้อหมดแล้วดีโมแมน
เย้
ขอเพิ่มหน่อย เร็วเข้า
เฮ้ยหมดแล้ว
ขอเหล้าเพิ่ม
อืมต้องการกล่องเพิ่ม อืม เฮ้ยตัวอะไรวะ ว้าย
เซ็ง
You are dead!
You should not have made me angry!
ชิป
นายเป็นยังไงบ้างวะ
You're such a fucking hoe.